สวัสดีครับพี่น้องครับ นครแดงโปรโมชั่น มื้อนี้เช้าๆครับพี่น้องครับพามา แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอเมืองปัตตานีครับหม่องหนึ่งครับพี่น้องครับนั่นก็คือ ลานนกกระยาง ลานนกกระยาง อยู่บ้านแหลมนก ตำบลบานาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับ เบิ่งครับบรรยากาศ นี่คือเสมือน สวนสาธารณะครับพี่น้องครับ สำหรับพักผ่อนหย่อนใจครับพี่น้อง มีศาลาเรียงรายกันไป ครับพี่น้องครับ ทั้งซ้ายและขวาครับพี่น้องครับ ริมเลียบไปกับริมทะเลอ่าวไทยครับพี่น้องครับ นะครับ มีลานลานปูน ศาลาพัก นั่งเล่นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาไป สะพานครับพี่น้องครับ สะพานลานนกกระยาง ครับ ว่ามีหยังนะครับพี่น้อง ที่เห็นนั่นก็คือ ทะเล ทะเลอ่าวไทยครับพี่น้องครับทะเลอ่าวไทย ตอนเช้าๆนี่น้ำทะเลหนุนครับพี่น้องครับ ครับทะเลอ่าวไทยครับพี่น้องครับ ถ้ามองนี่นี่เป็นอ่าวครับพี่น้องครับ อ่าวบานาครับพี่น้องครับ อ่าวบานา เป็นทะเล มันมีชายหาดครับพี่น้องครับเป็นทะเลโคลนครับพี่น้องครับ เป็น แหล่งท่องเที่ยวก็สิเฮ็ด สะพานยื่นออกมาจาก ฝั่งครับ ครับ เช้าๆครับวันนี้อากาศครึมๆฝนรินปล่อยๆจักหน่อยครับพี่น้องครับ เรามาอยู่ สะพานแล้วครับก็สิ เลี้ยวเข้าไป ท้ายเข้าไป ลานท่องเที่ยวครับพี่น้องครับ นี่ครับ สำหรับพี่น้อง ที่มาปัตตานี ลองมาท่องเที่ยวชมบรรยากาศได้ครับ บ้านแหลมนก ตำบลบานาครับพี่น้องครับ สำหรับอาชีพพี่น้องก็คือเรือประมง ชายฝั่งครับ มีกุ้งหอยปูปลา สดๆครับพี่น้องครับ ครับก็ขอ เชิญชวนพี่น้องมาท่องเที่ยวกันครับ บ้านแหลมนก จุดชมวิวบ้านแหลมนก ตำบลบานาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ